คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
ร่วมผลิตรายการโดย สวทเพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้วนสวยเสด็จแต่ว่าได้มีเพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนด
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับวันนี้วันจันทร์ที่สิบสาม กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตรงกับแรมหกค่ำเดือนสาม ปีเถาะนะครับ ก็เริ่มด้วยเพลงอ่อนเค็ม นะวันนี้อ่อนเค็มแต่ว่า วันนี้ แรมหกค่ำนะฮะน้ำก็ยังยังขึ้นมากอยู่นะครับยังขึ้นมากอยู่นะน้ำยังเกิดอยู่แต่จะจะเริ่มตายแล้วนะครับเจ็ดค่ำแปดค่ำ เก้าค่ำนะฮะก็จะน้ำขึ้นก็จะลดลงนะถ้าน้ำขึ้นมากน้ำเกิดอย่างนี้น้ำในแม่น้ำเพชรบุรีในช่วงปลายไม่อ่อนเค็มนะครับค่อนข้างจะเค็ม นะฮะแล้วก็ไหลขึ้นมาเพราะว่าน้ำทะเลเยอะ น้ำจืดที่ลงไปผลักดันน้ำเค็มตอนนี้รู้สึกจะอ่อนแรงลงไปนะครับเนื่องจากว่าน้ำในเขื่อนนะครับก็ต้องจัดสรรไว้เพื่อ นะการเกษตรและงานอื่นๆนะฮะเราต้องใช้เวลากันอีก นะหลายวันกว่าจะมีฝนตกมาอย่างพอเพียงนะครับแล้วก็จะสะสมน้ำไว้ใช้นะครับ ในช่วงนี้ทั่วประเทศไทยพูดถึง นะฮะการกะเกณฑ์น้ำในปีหน้าว่าน้ำจะมากน้ำจะน้อยน้ำจะมาน้ำจะท่วมน้ำจะไม่ท่วม นะฮะมีแผนงานนะครับ สำหรับจังหวัดเพชรบุรีนั้นนะฮะจริงๆก็มีการประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ดำเนินการเรื่องของน้ำพอสมควร นะครับก็จะในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าก็จะมีการทำ นะประชาพิจารณ์นะครับเรื่องน้ำนะในในจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับก็จะไปตามอำเภอต่างๆเพื่อจะดูเรื่องน้ำว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนนะฮะโดยชาวบ้านชาวช่องเนี่ยจะดูแลเรื่องน้ำกันยังไงจะจัดการน้ำกันยังไงเพราะว่าจริงๆขณะนี้เนี่ยน้ำน้ำฝนนี่เทวดาจัดการนะไม่ไม่ใช่กรมอุตุหลายคนบอกฝนจะตกหรือไม่ตกมันเกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยานะแต่น้ำท่าเนี่ย ชลประทานจัดการนะฮะนะส่วนน้ำที่ไม่ได้จัดการก็คือน้ำที่มันไหลโดยทั่วไป นะครับคุณปัญญามาถึงแล้วคุณปัญญาวันนี้หน้าตาดีเลยครับ
สวัสดีฮะอาจารย์
ครับเสียง
หน้าตาดีแต่เสียงหวัดเลยฮะ
เสียงเสียงรู้สึกทุ้มนะก็ก็
เออ
ธรรมดา
เป็นไปตามปกตินะฮะ
อ่า ตอนนี้อากาศเปลี่ยนนะเมื่อวานนี้ร้อนมาก
ไม่อาจารย์ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีเฉลิมมาไง รองนายก
อ๋อ
นะ เตรียมงานสามวัน
อ๋อ
กลางค่ำกลางคืนก็ไม่เป็นเวลาเวลา
ก็ต้องเตรียมงานรับก็ธรรมดาฮะรับผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ
นิดหน่อยนะฮะก็ อ่า ทีนี้ปรากฏว่าพักผ่อนน้อยนะฮะก็ตามเรื่องนะปกติแต่ก็โดยที่
นะฮะ แต่แต่อากาศก็เปลี่ยนอย่าอย่าไปโทษว่าเราทำงานหนักต้องบอกว่าอากาศเปลี่ยนเราเนี่ยเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้ว
อาจารย์ เราต้องโทษตัวเองบ้าง ปัจจุบันเนี่ยคนไม่โทษตัวเองไง โทษสิ่งแวดล้อมโทษคนนู้นไม่ดีโทษไอ้นู่นไม่ดี
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นเราโทษตัวเองบ้าง
โอ้งั้นงั้นแสดงว่าผมได้ผิดพลาดไปแล้วครับ
นะ ใช่ ต้องโทษตัวเองบ้าง
ต้อง ต้องขออภัยอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันก่อต่อนะครับวันนี้
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องน้ำที่
ครับ
มีปัญหา
ครับ
ใช่ไหม
อ่า
คือน้ำที่ไม่เข้าท่านั่นแหละคือน้ำที่มีปัญหา
นะ คือนะมันมันจัดระบบน้ำในในบ้านเราเนี่ยมันมีน้ำท่าแล้วก็น้ำที่มันไม่เข้าท่าคือมันมาจากไหนก็ไม่รู้
อ่า ใช่ฮะถ้าน้ำท่าเนี่ยเข้าท่า
นะมันก็ไหลอยู่ทั่วไปนะฮะจังหวัดเพชรบุรีนี่คงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าของเราดูแลกันเอง
ครับ เราเราท่วมเองเราแห้งเอง
อ่าเราแห้งเองเป็นสายน้ำเล็กๆนะครับ
อืม ครับ
เอ่อ สิบสามกุมภานะครับวันนี้เป็นวันที่สี่สิบสี่ของปี เหลืออีกสามร้อยยี่สิบสองวันก็จะสิ้นปีนะฮะก็นับถอยนับถอย
อืม ดีใจฮะเราจะขึ้นปีใหม่ละ
ครับก็จะแก่ไปอีกปีนึง ปีนี้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม โทมัสเอดิสันนะฮะโทมัสเอลวาเอดิสัน
อันนี้คุ้นนะหลายๆคนนะนักวิทยาศาสตร์นะ
นะสังเกตปรากฏการณ์ของระบบไฟฟ้า
อืม
และปรากฏการณ์อันนั้นมาสร้างเป็นทฤษฎีแล้วก็เป็นรากฐานของไดโอด
อ่า
นะทีนี้ไดโอดเป็นยังไง
ตัวนำ ไฟฟ้า
นั่นคนที่นั่งคุมเสียงอยู่ต้องรู้จักไดโอดไดโอดที่เป็นสารกึ่งตัวนำฮะ
อ่า อ่า
ที่มันเอาไว้ป้องกันการไหลกลับของกระแสไฟ
ครับ
มันจะมีขาอยู่สองขา คือคาโทดกับอโนนนี่ทบทวนความรู้
อืม โอ้ <laughs> จานคืน
ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์แค่หน่อย เขาเข้าใจพวกซิลิคอนพวกนี้นะ
แต่ที่มาที่ไปคือคนคิดนี่คือนี่
ก็ คนคิดคือเอดิสันนะฮะแล้วก็ตั้งแต่ปี
นะฮะ
สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะนั่นเป็นร้อยปีแล้วนะ
โอ้โห ครับ
ทฤษฎีนี้นะตอนนี้ทฤษฎีทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่มันไปไกลฮะไกลมากๆอ่า
วิวัฒนาการไปด้วยแต่ว่ามันก็ต้องมาจากจุดเริ่ม
อ่าถ้าใครเรียนมาเมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วแล้วไม่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนแปลงนะถึงวันนี้นี่
อ่า
พูดไม่ถูกเลยนะฮะว่ามัน
เมื่อก่อนหนังสือที่ เด็ก
อ่า
รุ่นผมชอบอ่านก็จะเป็นเพื่อนอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมมันจะเป็นวงจรอย่างง่ายเอามาเล่นทำเรือทำหุ่นยนต์บ้างเดี๋ยวนี้ไม่เห็นละ
ครับ อ่าใช่ครับ ครับ อ่า ครับ ก็ก็มีฮะยังมีขายอยู่ครับยังมีขายอยู่แต่ต้องไปที่
ยังมีอยู่นะ อืมไม่เคยได้ดู
ที่ที่กรุงเทพบ้านเราก็มีไม่เยอะแล้วก็วงจรมันก็เริ่มเล็กลงแล้วก็แคบเข้า
อืม อืม เดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องสอนทำหุ่นยนต์ละ
นะ ครับ
ครับ
สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะคณะศิลปินหลวงออกเดินทางไปแสดงที่กรุงลอนดอนอันนี้ก็
นี่
นะฮะศิลปินไทยไปต่างประเทศครั้งแรกละมั้ง
เผยแพร่นะฮะวัฒนธรรม
เผยแพร่นะครับ นะฮะสอง พันสี่ร้อยสี่สิบหก นะครับสยามเสียดินแดนฝั่งฝาแม่น้ำโขงตรงข้ามหลวงพระบางตรงข้ามเมืองจำปาสัก
อืม
แล้วก็สัญญาสยามฝรั่งเศสนะฮะเพื่อให้ฝรั่งเศสในถอนทหารจากจันทบุรี
ครับ อืม
คือฝรั่งเศสเนี่ยยึดจันทบุรีไว้
ขี้โกง
จันทบุรีตราดนะฮะ
อืม
นะฮะซึ่ง
ก็คือมาเอาภาคตะวันออกเราไว้
ครับ
เราก็เลยต้องยอมเสียทางฝั่งที่ติดลาวไป
นะ ยอมนะฮะก็ประมาณรศหนึ่งร้อยยี่สิบสอง
ครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับญี่ปุ่นเข้ายึดเมืองปาเลมบังบนเกาะสุมาตราและยึดได้สำเร็จในอีกสามวันต่อมา
อืม ครับ อืม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สงครามโลกครั้งที่สองกองกำลังสหภาพโซเวียตยึดบูดาเปสต์ของฮังการีจากนาซีตอนนี้เริ่มเอาคืนแล้ว
อืม อืมฮึ
นะแปดสิบห้านี่ญี่ปุ่นบุกแต่พอแปดสิบแปดนี่ฝ่ายสัมพันธมิตรนะฮะรัสเซียเป็นหนึ่งในฝ่ายสัมพันธมิตรก็บุกในยุโรปนะในเอเชียนี่ก็
ครับ เอาคืน ญี่ปุ่น
นะฮะญี่ปุ่นก็เริ่มถอยแล้วนะฮะเพราะอังกฤษเข้ามานะยึดพม่าได้สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม ครับ
คอนสแตนตินเซนิ เซเนนโกดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียตนะ
อืมแล้วก็ยาวนาน
วันเกิดวันนี้
ครับ
ร็อบบี้วิลสันนักร้องชาวอังกฤษ นะครับโอลิเวียเอลิสันนักระบำใต้น้ำชาวอังกฤษ
อ่า
นะครับเป็นเป็นของนอกคนไทยก็มี
ครับ
พิทักษ์พงษ์ธรรมานะหรือเดวิดนครหลวงโปรโมชั่นใครที่เป็นแชมป์
นักมวยอะ
นักมวยนะใครชอบดูมวย
ครับ
นะวันถึงแก่กรรมนะฮะก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะอิจิวะคุงผู้กำกับภาพยนตร์ชาวญี่ปุ่น
อืม
นะครับวันนี้เป็นเรื่องราว ในอดีตที่ผ่านมานะครับสิบสามกุมภาพันธ์
เรียนรู้เพื่อวันนี้และวันพรุ่งนี้เราจะได้
นะ ครับ นะ
มีประสบการณ์ไปแก้ไขปัญหาได้นะครับ
นะ นะวันนี้หกค่ำพรุ่งนี้เจ็ดค่ำวันพุธก็แปดค่ำ
อืม ครับวันที่สิบห้าอย่าลืมนะครับวันฮันนีมูนปลาแล้วป่ะ
นะ นะ
ปิดอ่าว
พรุ่งนี้วันสำคัญสำหรับคนที่มีความรักเขาเรียก
บางคนบางคนนะฮะ
วันสำคัญเขาก็เฉลิมฉลองกันใหญ่แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับนะมีข่าวที่น่าสนใจก็คือ
อืม
แพทย์หญิงพรพันธ์บุญยรัตพันธ์สว
สวนะฮะ
สวสรรหาเขาบอกว่า แนวโน้มนะครับเยาวชนไทยเสี่ยงมีเพศสัมพันธ์วันวาเลนไทน์มากขึ้นระบุ มีการตั้งครรภ์
ก็เขาเรียกเด็กหญิงแม่นะฮะเป็น
นี่หญิงแม่นะ
เป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงแล้ว
อืม
ในเหตุผลที่เกิดตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาอีกอย่างแฝงเข้ามาอะไรรู้ไหมอาจารย์
ครับ
ปัญหาเรื่องของการติดเชื้อ เอช ไอ วี
ครับ
นะครับเพราะว่าการตั้งครรภ์ก็คือการที่ไม่ได้มีการป้องกันในระหว่างมีเพศสัมพันธ์ซึ่งวัยรุ่นก็จะมีค่านิยมอยู่ชนิดหนึ่ง
อ่า ครับ
ที่ในทุกวันวาเลนไทน์ก็ทำเป็นวิจัยมาเลยอาจจะเป็นผลจากหนังหรืออะไรก็ได้เนี่ยเขาบอกว่า
อ่า ครับ
รักกันชอบกันเนี่ย ฉันต้องได้อะไรแบบนี้
อ่า
ที่ น้องๆวัยรุ่นก็มักจะกลัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องตรงนี้เป็นค่านิยมที่ตะวันตกเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรขนาดนี้นักนะฮะเพราะสังเกตสถิติประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
ท้องก่อนวัยอันควรเนี่ยก็เรียก pregnancy เนี่ย
ไม่ไม่ได้ป้องกัน
อ่าก่อน
ไม่ได้ป้องกันแล้วก็ปัญหาที่ตามมาก็คือการทำแท้งเถื่อน
ใช่
นะฮะแล้วเราก็ยอมรับกันไม่ได้เรื่องทำแท้งเถื่อนเราก็ไล่จับ
ครับ
นะแต่คนก็ยังทำแท้งเถื่อนกันมากแล้วก็ปัญหาก็คือการติดเชื้อในการทำแท้งอันตรายต่อการตกเลือดอะไรทั้งหลาย
อืม
มันก็ตามมา
ปัญหาต่อมาผลพวงต่อมาก็คือการที่คนที่ท้องเนี่ย
ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องการเรียน
นะฮะ
เด็กๆอย่างสมมุติ สิบห้า สิบหกเนี่ยเดี๋ยวนี้อายุต่ำสุดที่เคย มีสิทธิ์การท้องแล้วก็บันทึกบันทึกไว้ก็สิบสี่
ครับ
ซึ่งมันยังไม่พร้อมสรีระยังไม่พร้อมเนี่ย
อืมเล็กไป
อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มนักเรียนอยู่เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการไม่ได้เรียนหรือว่าต้องไป
อ่า
เรียนภายหลังเนี่ยก็จะเป็นปัญหาต่อมาอีกสุดท้ายคนก็ไม่มีคุณภาพ
อืมก็ก็มีปัญหา
ในระยะยาว ใช่
แล้วก็พอพอรุ่นต่อไปก็จะมีปัญหาอย่างนี้
อืมเพราะว่ารุ่นรุ่นพ่อแม่วันวันนี้ที่ยังเป็นวัยรุ่นยังสาวยังไม่มีวุฒิภาวะพอเนี่ย
นะ อ่า ครับครับ
ความพร้อมในการเลี้ยงลูกหรือความเข้าใจก็ไม่พอ
อืมอันนี้เป็นปัญหานะฮะเพชรบุรีนี้ก็เคยติดอันดับนะ
อืม สองปีที่แล้วครับแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจสถิติ
นะฮะเคย นะฮะเคยเคยติดอันดับคุณแม่ไวยใส
เพิ่มขึ้นหรือเปล่า อ่าคุณแม่ไปใส่
ซึ่ง ซึ่งซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาที่ต้องต้องพยายามแก้เป็นปัญหาทางสังคมจริงๆแล้วปัญหาทางสังคมเนี่ยมันมันไม่ได้มีมิติ
อืม
เดียวหรือสองมิติหรือสามมิติมิติมันซ้อนกันมากครับปัญหาที่เด็กวัยรุ่น
มี ความยุ่งยากมาก ครับ
นะครับมีสภาพการครองตัวแบบนี้เนี่ยเกิดจากหลายเรื่องนะครับสื่อก็สำคัญ
หลักๆดูตามอย่างดารา
นะฮะ
พูดถึงเรื่องตรงนี้นี่ เมื่อเช้ามีคนไปปรึกษาว่า
อืม
เด็กลูกหลานเขานี่แหละมีปัญหาเรื่องเสพ
อืมอืมครับ
ยาเสพติด แล้วก็เวลาตักเตือนหรือสอนเนี่ยมีคำแสลงใจอยู่คำหนึ่ง ผมมีไอดอลในดวงใจคือพี่เสพโลโซ
โอ้โห
ผมทำตามพี่เสพ
พี่ พี่เสพแกเสพยา
เออไอ้ดีๆไม่เอานะ
ครับ
นี่คือที่ลูกหลานเขาเถียงกับ
จริงๆจริงๆเอาในส่วนดีๆมาก็ได้นะฮะไม่ถ้า
พ่อแม่เนี่ย เออ
เล่นดนตรีเก่งนะฮะ
เออแต่ว่ากรณีข้ออ้างที่ฟังไม่ค่อยขึ้นเนี่ยกลายเป็นข้ออ้างที่วัยรุ่นบางคนหรือเด็กบางจำพวกเนี่ยใช้เป็นข้ออ้างที่
อืม
อันนี้หนักนะ
แต่แต่
แสดงว่ากระแสการเอาตัวอย่างจากศิลปินหรือจากสื่อนี่สูง
คือคืออาชีพศิลปินนี่ต้องต้องยยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าเวลามีการแสดงเนี่ยมันต้อง
ครับ
active ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
โดยปกติก็ไม่จำเป็นต้องอัพยา
อ่ามันทีนี้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ใช่แสดงวันเดียวไง
ใช่
มันไปนะอดนอนนะเต้นเย้ยวเย้ยวบนเวทีวันละสองสาม
อ้าว อากาศมันเปลี่ยนอาจารย์จะไม่บอกว่าอดนอน
อ๋ออ๋ออดนอนด้วย แล้วก็ร่างกายมันก็ไม่พร้อมพอหลายๆคืนเข้ามันก็ต้องขึ้นเวทีขึ้นเวทีแล้วไปหงอยเป็นไก่ติดนิวคาสเซิลได้ไงใช่ไหมถึงเป็นตั้งหงอยบนเวทีคนดูเสียสตังค์มาดูเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกระตุ้นไอ้ไอ้การกระตุ้นเนี่ย
อืม ครับ แต่ว่า การ เออ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ยา
แทบทั้งนั้น
นะฮะอย่างนักร้องอเมริกันที่ตายนะ
หลายคน
นะเมื่อวานนี้นะฮะอ่า
เมื่อวานในวิทนีย์ฮุสตัน
นะฮะพอพอพอย้อนไปดูก็มีแล้วก็มีหลายคนเนี่ยก็ใช้ยายาที่ใช้เนี่ยจะต่างชนิดกันอาจจะไม่ใช่ยาเสพติด
ครับ
อาจจะเป็นยาอะไรก็แล้วแต่แล้วพวกยาที่ คือยาทั้งหลายที่เรากินไปเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตัวไขสันหลังหรือแอนติบอดีพวกยากระตุ้นทั้งหลายเนี่ย
อืม
มันอ่อนแอลง
ร่างกายมีภูมิต้านทานต่ำลง
อ่าอาจจะไม่ใช่ยาเสพติดนะการใช้ยาเนี่ยไม่ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นยาเสพติด
ครับ ยา คือจริงๆในการใช้ยาทุกชนิดคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แปลก
ครับ ครับ
ไปสั่งยาเองจากร้านขายยาได้
อืม
หรือสั่งหมอสั่งเจ้าหน้าที่อนามัยให้จ่ายยาได้
ครับ อ่า
แต่ว่าเนี่ยเป็นผลเสียระยะยาวคือพอร่างกายมันรับยาภูมิที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
แล้ว ครับ อ่า
มันก็ลดลง เพราะฉะนั้นในจังหวะที่ร่างกายเราอ่อนแอปุ๊บเชื้อโรคทำลายเลย
อืม
อืมอันตราย
แล้วก็แล้วความฝันของวัยรุ่นเนี่ยนะฮะเขาก็อยากเป็นนักดนตรี
อืม
แต่ว่าผมมีลูกเองเนี่ยผมก็ให้ลูกเรียนดนตรีนะ
เป็นแต่ดนตรีดีนะ
อ่า
ฟังดนตรีเถิดชื่นใจชนใดไม่มีดนตรีการ
ครับ คือคือเราให้เขาเรียนนะเขาเขาเรียนแล้วเขาก็เล่น
อืม ครับ
ดนตรีเขาเล่นดนตรีเนี่ยเวลาเขาอยากแสดงดนตรีก็ให้เขาแสดง
ครับ
แล้วก็ให้เขาดูว่านักแสดงดนตรีมันสำคัญยังไงบางทีพอเราไปงานกินเลี้ยงเราก็ชี้ให้ดูดูนักดนตรีเขาเล่นอยู่บนเวทีนะเห็นไหม
อืม
ข้าวก็ไม่ได้กินเนี่ยเราไปกินข้าวอยู่นะเขาต้องเล่นให้เราดูร้องอยู่นั่นแหละแล้วก็กินข้าว
<laughs>
เห็นไหมอาชีพที่อาชีพที่คนอื่นเขาไปมีความสุขกันตัวเองต้องไปไปทำมาหากินถูกไหม
อาชีพที่ดูคนอื่นกิน
ดูคนอื่นกินเพราะฉะนั้นคณะดนตรีเขาอาจจะกินแล้วเลยนะ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าต้องไปแสดงในขณะที่คนอื่นเขาเขา
อาจารย์
entertain เขากินกันอยู่
นักดนตรีนักร้องนี่ได้กินแต่มีอาชีพหนึ่งหรือเป็นมีภารกิจหนึ่งที่ไม่ค่อยได้กินไปงานไหนก็ไม่ได้กิน
อืม อะไรไปไหน
พิธีกรเนี่ย
อ๋อ
ไปไม่ไม่มีเลยนะเจ้าภาพมาถึงก็แนะนำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเอาละครับขึ้นเวที
อ๋อ
พอลงเวทีเจ้าภาพก็หาย
ครับ
โดนโต๊ะข้างล่างก็วาย
อ๋อ
พิธีกรก็อดทุกงาน
อ่างั้นผมจะได้ไปสอนลูกใหม่ว่าอย่าไปเป็นพิธีกร
อ่าถ้าเป็นปุ๊บต้องเป็นพิธีกรที่ฉลาดไปหารับทานก่อน
นะ ต้องหาวิธีฮะต้องหากินก่อนนะฮะแล้วก็เป็นพิธีกรไม่ต้องใช้ยากระตุ้นนะ
เออ เออ ครับไม่ต้องไม่ต้องนะฮะ
แล้วก็ไปไปไปกระตุ้นอะไรเพราะว่าพิธีกรพูดพูดกระตุ้นเยอะไปพูดมากคนฟังก็เบื่อด้วย
ไม่แต่ เออ เดี๋ยวน้ำท่วมทุ่งนะ
นะนำท่วมทุ่ง
ที่สำคัญกว่านั้นก็คือจากสถิติที่คุณหมอพรพันธ์พูดถึงเนี่ย
อ่ะ
มันมีนัยยะแฝงไปถึงอนาคตด้วย
ครับ อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ภาวะเสี่ยงที่เด็กผู้หญิงเนี่ยจะถูก สังคม ตราหน้าเพราะว่าท้องก่อนแต่งเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันสูงมาก
ครับ ครับ
แล้วในขณะที่ความไม่พร้อมต่างๆก็ทำให้เกิดภาระสังคม
ใช่
นี่วันนี้ฟังท่านปลัดจังหวัดท่านใหม่ท่านเดินทางมาแล้วท่านไกรบุญบันดาลพูดลักษณะของ
ครับ อ๋อ
เอ่ออนาคตของวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะตรงกับเรื่องนี้พอสมควรคือ เดี๋ยวนี้แรงงานต่างด้าวในประเทศไทยเยอะมาก ในขณะที่เด็กรุ่นใหม่ๆที่จะโตไปเป็นแรง
อาจารย์สุรพลจะมาแต่ว่าก่อนที่อาจารย์สุรพลจะมาเนี่ยผมต้องรีบเสนอข่าวนี้ก่อน
ครับ ว่ามาเลยจ้ะ
ครับวารสารออนไลน์จิตวิทยาทั่วไปนะมีรายงานว่า
ครับ
นะมีการศึกษาพบว่าบุหรี่เป็นพิษกับสมอง
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์สุรพลฟัง
ทำให้ ทำให้สติปัญญาเสื่อมอย่างรวดเร็ว
เออ
ยิ่งกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ นะฮะแต่ยังไม่พบว่าเป็นโทษนะเช่นเดียวก็คือคือไม่ไม่พบว่าเป็นโทษกับผู้หญิงนะเขาเขาบอกว่าเป็นกับผู้ชายเท่านั้น
อืม อืม ส่วนใหญ่ศึกษาในกลุ่มนี้ไหม
นะอันนี้เป็น มหา นักวิจัยจากมหาลัยคอลเลจลอนดอนนะ
ครับ
นะเขาบอกว่า นอกจากบุหรี่ทำให้เกิดโรคปอดมะเร็งหัวใจหลอดเลือด
อืม
นะแล้วเนี่ยยังศึกษาว่ามันทำให้สติปัญญาเสื่อมโทรมด้วยพิษของมัน จะเป็นหลักฐานให้เห็นตั้งแต่อายุสี่สิบห้าปีขึ้นไป
โอ้อาจารย์สุรพลห้าสิบกว่าแล้วไม่เป็นไร
อืมอ่า นะรายงานนี้นะ